บวชนาคประเพณีบวชนาคหรือว่าการอุปสมบทเนี่ยเป็นประเพณีโบราณสืบมาแต่ครั้งพุทธกาลนะคะแล้วก็ผู้ที่นับถือพุทธศาสนาได้ปฏิบัติสืบต่อมาในขั้นต้นนั้นค่ะพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงบวชให้เองเรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทาแปลว่าอุปสมบทด้วยทรงอนุญาตให้เป็นพระภิกษุต่อมาค่ะได้ขออนุญาตให้สาวกของพระองค์บวชได้เองบ้างเรียกว่าติสรณคมนูปสัมปทาแปลว่าอุปสมบทด้วยถึง3สารณะครั้นเมื่อกิจการพระศาสนาเจริญแพร่หลายมากขึ้นค่ะก็ได้โปรดให้งดการประทานอุปสมบทด้วยพระองค์เองและการอุปสมบทของสาวกเสียทรงอนุญาตให้สงฆ์ทำด้วยวิธีที่เรียกว่าญัตติจตุถกรรมอุปสมบทคือภิกษุประชุมครบองค์กำหนดในเขตแห่งชุมนุมซึ่งเรียกว่าสีมาวาจาประกาศเรื่องที่จะรับบวชตนซึ่งได้ถือเป็นประเพณีต่อมาจนปัจจุบันนี้คำว่าบวชนาคเนี่ยนะคะเป็นคำแปลมาจากคำว่าบวชคำหนึ่งและคำว่านาคอีกคำหนึ่งคำว่าบวชเนี่ยมาจากคำว่าปอแล้วก็บวกด้วยวชแปลว่าเว้นทั่วคือเว้นจากกามส่วนคำว่านาคนั้นกล่าวกันต่างๆนะคะพระสมมติอมรพันธ์ได้ทรงอธิบายไว้ว่าเหตุใดจึงเรียกว่านาคก็สันนิษฐานได้สองอย่างอย่างหนึ่งมีนิทานเล่ากันมาอ้างว่าเป็นคำเทศนาเมื่อครั้งพระพุทธเจ้ายังดำรงพระชนม์อยู่นั้นมีพระยานาคแปลงเป็นมนุษย์มาปลอมบวชเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนาและวิสัยนาคนั้นค่ะถึงจะแปลงตัวเป็นอะไรอะไรก็ดีถ้าเวลานอนหลับแล้วนะคะร่างกายเนี่ยก็จะกลับเป็นนาคไปแต่หามีผู้ใดเห็นไม่จึงได้บวชอยู่ช้านานอยู่มาวันหนึ่งค่ะเวลาพญานาคที่ปลอมบวชนั้นนอนหลับกายเนี่ยกลับเป็นนาคตามธรรมดาก็มีพระภิกษุเห็นเข้าจึงนำความไปกราบทูลพระพุทธเจ้าครั้นพระภิกษุที่เป็นนาคนั้นมาเฝ้าจึงรับสั่งถามภิกษุนั้นก็กราบทูลตามความจริงว่าตนเป็นนาคมีศรัทธาอยากจะบวชจึงได้แปลงเป็นมนุษย์มาบวชพระพุทธเจ้าดำรัสว่าสัตว์เดรัจฉานใช่วิสัยที่จะบวชในพระศาสนาดำรัสดังนี้แล้วนะคะก็โปรดให้พระภิกษุนั้นออกจากเพศบรรพชิตกลับเป็นนาคตามเดิมพระยานาคมีความอาลัยมากจึงกราบทูลว่าถึงจะไม่ได้บวชอยู่ต่อไปก็ตามแต่ขอฝากชื่อไว้ถ้าผู้ใดจะบวชแล้วขอให้เรียกชื่อว่านาคเสียก่อนให้เสมอไปพระพุทธองค์ทรงรับค พระพุทธองค์ทรงรับตามคำพญานาคแล้วพญานาคก็กลับไปยังพิภพของตน ตั้งแต่นั้นมานะคะ พระพุทธเจ้าจึงได้ตั้งธรรมเนียมไว้ว่าถ้าผู้ใดจะบวชให้ชื่อนาคเสียก่อนแล้วจึงจะบวชจึงเป็นธรรมเนียมเรียกผู้ที่จะบวชว่านาคสืบมาจนบัดนี้และนิทานนี้ค่ะเป็นแต่เล่ากันมาว่าเป็นคำเทศนาแต่ก็ไม่เคยได้ฟังพระเทศและไม่เคยได้เห็นหนังสือในเรื่องนี้เลย มีเรื่องที่คล้ายคลึงอยู่เรื่องหนึ่งค่ะแต่นิทานเอรกปัตตนาคที่มีอยู่ในธรรมบทเป็นเรื่องว่าด้วยพญานาคศรัทธาในพระพุทธศาสนาแต่ความก็ไม่เหมือนกันไม่ถึงกับมาบวชเป็นแค่สรณะเท่านั้น อีกอย่างหนึ่งในตำราบวชนาคยกอุทาหรณ์ที่จะสวดยตินั้นให้คำว่านาโคคือนาคเป็นชื่อผู้บวชจะคิดไปว่าเป็นด้วยพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติให้ใช้อย่างนี้ตามคำพญานาคทูลขอไว้ก็ติดจากไปได้ แต่เห็นว่าในวิธีบรรพชาอุปสัมปทาที่มีในคัมภีร์มหาวรรคนั้นค่ะก็หามีนาโคไม่จึงเห็นว่าจะเป็นท่านพระเถระองค์ใดองค์หนึ่งตั้งตำราขึ้นไว้สำหรับท่องบทโดยง่าย ที่อ้างชื่อว่านาโคนั้นก็โดยขึ้นปากเจนใจในชื่อนั้นหรืออาศัยเหตุใดเหตุหนึ่งแต่คงจะไม่ใช่เรื่องพญานาคปลอมบวชเมื่อวางเป็นตำราไว้แล้วก็เป็นแบบเรียนกันสืบมาการที่เรียกคนที่จะบวชว่านาคอาศัยเหตุสองอย่างเช่นว่ามานีก็คืออย่างหนึ่งก็คือเป็นนิทานนะคะที่ พระพุทธองค์ได้เทศนาไว้นะคะก็แต่ว่าถ้าไปหาจากหลักฐานอย่างอื่นมันไม่มีนะคะว่าเทศนาเมื่อไหร่อะไรแบบไหนเนี่ยนะคะจะแต่งขึ้นมาเองภายหลังหรือเปล่านี้อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะที่จะบวชได้จะต้องมีอายุครบ20ปีบริบูรณ์นะคะแต่บางทีก็อนุโลมเพียง19ปี3เดือนเป็นอย่างนี้เพราะอะไรคะก็คือนับเดือนที่อยู่ในครรภ์เพิ่มอีก9เดือนก็เป็นเต็ม20พอดีนะคะไม่เป็นผู้ที่มีหนี้สินติดตัวไม่เคยต้องปาราชิกขาดจากความเป็นพระคือหมายถึงเคยบวชมาแล้วหนึ่งไม่ฆ่าบิดามารดาของตนไม่เป็นคนติดฝิ่นกินเหล้าจนละเลิกไม่ได้เดี๋ยวนี้นะคะไม่ติดฝิ่นแต่ติดอย่างอื่นแทนนะคะไม่มีโรค5อย่างเช่นโรคเรื้อน2ต้องได้รับอนุญาตจากบิดามารดาหรือถ้าเป็นข้าราชการก็ได้รับอนุญาตจากทางราชการแล้วในสมัยโบราณค่ะผู้ที่จะบวชซึ่งเรียกว่าเจ้านาคจะต้องไปอยู่วัดอย่างน้อย15วันเพื่อซักซ้อมพิธีบรรพชาอุปสมบทเรียกว่าซ้อมขานนาคและท่องสิกขาบท10และคำกรวดน้ำและอื่นๆที่ควรจะรู้ก่อนจะถึงวันบวชเจ้านาคจะต้องจัดดอกไม้ธูปเทียนเที่ยวขอลาญาติพี่น้องและผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือเป็นการขอขมาลาโทษที่ได้ล่วงเกินไว้สิ่งสำคัญหรือเครื่องใช้ในการบวชเรียกว่าอัฐบริขารแปลว่าเครื่องใช้สอยของพระนะคะก็จะมีอยู่8อย่างคือสบงจีวรสังฆาติบาตรมีดโกนหรือมีดตัดเล็บเข็มประคตเอวกระบอกกรองน้ำคือเฉพาะที่เรียกว่าไตรครองนั้นนะคะก็จะมีจีวรสบงสังฆาติอังสะรัดประคตเอวรัดประคตอก ผ้ากลาบซึ่งพับมัดรวมวางไว้บนพานแว่นฟ้าส่วนอีกชุดหนึ่งเรียกว่าอาศัยนะคะก็จะมีจีวรสบงอังสะผ้าอาบซึ่งมีไว้ผลัดเปลี่ยนของนอกจากนี้ก็มีพวกตาลปัตรย่ามผ้าเช็ดหน้าร่มรองเท้าเสื่อหมอนมุ้งผ้าห่มนอนหรือของใช้อื่นๆนะคะก็แล้วแต่ว่าเจ้าภาพเนี่ยจะมีเงินซื้อหาถวายตามความพอใจค่ะตามประเพณีนิยมนะคะมักจะมีการทำขวัญนาคก่อนบวชคือในตอนเย็นก่อนวันบวชนะคะเจ้านาคเนี่ยจะโกนผมโกนหนวดโกนคิ้วให้เรียบร้อยแต่งกายตามฐานะบ้างนุ่งขาวใส่เสื้อขาวห่มผ้าเฉียงบ่าที่มีฐานะดีหน่อยก็มักคาดเข็มขัดนาคหรือทองสวมแหวนบ้างก็แต่งตัวนุ่งเยียระบะสวมเสื้อคลุยเมื่อแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะก็เข้ามานั่งในมณฑลพิธีที่จะทำขวัญมีบายศรีใบตอง5ชั้นปัจจุบันนี้ค่ะนิยมบายศรีที่ทำด้วยกระดาษเงินกระดาษทองเพราะว่าราคาถูกหรือว่าขอยืมหรือเช่ากันได้นะคะไม่ต้องมาจัดใหม่ให้เสียเวลานะคะ แต่ที่สำคัญที่ต้องใช้ใบตองจริงๆก็คือบายศรีปากชามค่ะนอกจากนี้ก็จะมีขนมมะพร้าวอ่อนกล้วยน้ำแล้วก็แว่นเวียนเทียนพวกญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนั่งล้อมรอบเจ้านาคไรบาทเครื่องบริขารต่างๆก็ให้นำมาตั้งในที่ทำขวัญด้วยนะคะเมื่อพร้อมดีแล้วค่ะคนทำขวัญก็จะเริ่มทำขวัญเนื้อความของบททำขวัญเนี่ยส่วนมากก็จะกล่าวถึงคุณบิดามารดาโดยเริ่มตั้งแต่ปฏิสนธิเรื่อยมาจนเติบใหญ่กล่าวถึงอานิสงส์ของการบรรพชาอุปสมบทเมื่อทำขวัญจบแล้วก็มีการเวียนเทียนเวียนจากซ้ายไปขวาจนครบ5รอบแล้วก็ดับเทียนชัยโบกขวัญตักขวัญให้เจ้านาคเหมือนทำขวัญโกนซึ่งบางครั้งเขาบอกอะไรนะเวลาในทำขวัญนาคเนี่ยบางคนเนี่ยร้องไห้นะคนที่ก็ทำเก่งๆเนี่ยเพราะว่าคนในพิธีเนี่ยจะร้องไห้กันนะคะครั้นวันรุ่งขึ้นค่ะเป็นวันบวชตามธรรมเนียมก็จะมีการแห่นาคไปวัดการจัดกระบวนแห่ไปก็มีแบบแผนแน่นอนที่นิยมนั้นค่ะถ้ามีดนตรีหรือการเล่นก็มักจะให้อยู่หน้ากระบวนถัดมาก็เป็นพวกที่ถือเครื่องไทยธรรมที่จะถวายพระสงฆ์ต่อมาก็เป็นพวกที่ถือเทียนกรวยที่จะถวายคู่สวดและอุปัชฌาย์ต่อมาคือผู้ที่ถือไตรครองซึ่งตามปกติจะเป็นมารดาของเจ้านาคนะคะเป็นคนอุ้มและถ้ามีใครคู่สวดและอุปัชฌาย์ด้วยกันก็มักจะให้ญาติที่สนิทเนี่ยอุ้มส่วนบาตรหรือว่าตาลปัตรนั้นนะคะบิดาก็จะเป็นผู้ถือต่อจากนั้นก็ถึงตัวเจ้านาคนะคะซึ่งจะต้องมีกรดกั้นบางแห่งหากรดได้ง่ายก็มักจะถือขั้นไตรครองและไตรอื่นๆด้วยในส่วนตัวเจ้านาคนั้นค่ะมักจะนิยมไปตามท้องถิ่นนะคะบางแห่งก็มีเครื่องสวมหัวทำเป็นรูปหัวพญานาคเพื่อให้เข้ากับตำนานก็มีบางแห่งก็ใช้ลอมพอกนะคะที่ไม่สวมอะไรเลยก็มีข้อสำคัญค่ะเจ้านาคเนี่ยจะต้องถือดอกบัว3ดอกธูป2เทียน2บางท้องถิ่นนิยมให้เจ้านาคขี่ม้าค่ะเพื่อให้เข้าเรื่องกับพุทธประวัติที่ว่าส่งม้าออกจากพระนครไปเมื่อเข้าเขตวัดแล้วก็แห่เวียนเทียนรอบโบสถ์3รอบจากซ้ายไปขวาเรียกว่าประทักษิณเมื่อครบแล้วค่ะเจ้านาคก็ลดเสื้อคลุยลงเฉียงบ่า ถอดเครื่องสวมศีรษะออกจุดธูปเทียนบูชาเสมาที่หน้าพระอุโบสถเป็นการเคารพต่อเขตแดนที่ตนจะเข้าไปอุปสมบทตามปกตินะคะก็จะมีคนให้ว่าตามต่อจากนั้นค่ะเจ้านาคก็โปรยทานจากนั้นบิดามารดาญาติพี่น้องจูงเจ้านาคเข้าไปในพระอุโบสถเจ้านาคเข้าไปจุดเทียนบูชาพระประธานด้านข้างพระหัตถ์ขวาเทียนที่บูชาพระนี้ค่ะถือเป็นเทียนเสี่ยงทายตามความเชื่อของชาวบ้านว่าถ้าเจ้านาคปักเทียนตรงแล้วบวชอยู่ได้นานถ้าปักเทียนเอนแล้วบวชไม่นานยิ่งเอียงมากก็ยิ่งสึกเร็วเมื่อสงฆ์ประชุมพร้อมกันแล้วนะคะผู้เป็นเจ้าของนาคจึงหยิบผ้าไตรส่งให้เจ้านาคเจ้านาคทำความเคารพแล้วจึงถือเอาผ้าไตรนั้นเข้าไปในถ้ำกลางสงฆ์ของบรรพชาค่ะผู้ที่จะบวชเป็นพระภิกษุเนี่ยจะต้องบวชเป็นสามเณรก่อนนะคะถึงผู้ที่บวชเป็นสามเณรอยู่แล้วเมื่อจะอุปสมบทเป็นพระภิกษุก็จะต้องขอไตรสรณคมและศีลใหม่จึงจะบวชเป็นพระภิกษุต่อไปเมื่อขอบรรพชาแล้วก็ออกมาห่มผ้าครั้นห่มผ้าเสร็จแล้วก็เข้าไปขอศีลที่ท้ายอาสนะสงฆ์ท่านผู้เป็นกรรมวาจาออกมาให้ศีลเมื่อรับศีลเสร็จแล้วบิดาหรือเจ้าของนาคเอาบาตรประเคนส่งให้ค่ะซึ่งในบาตรนี้ค่ะมักจะมีผู้เอาเครื่องรางของขลังบรรจุไว้ค่ะเมื่อบวชแล้วก็ถือกันว่าเครื่องรางของขลังนั้นได้ปลุกเสกด้วยนะคะแล้วจึงถือบาตรเข้าไปขอนิสัยเมื่อผู้บวชเข้าไปขอนิสัยในถ้ำกลางสงฆ์แล้วพระอุปัชฌาย์และกรรมวาจาให้ตะพายบาตรแล้วบอกบาตรและจีวรแล้วก็ไล่ออกมายืนห่างหัตถบาทแล้วท่านกรรมวาจาออกมาถามกรรมวาจานั้นสวดองค์เดียวบ้างสององค์บ้างนาคที่จะบวชนั้นค่ะสวดทีละองค์บ้างทีละคู่บ้างครั้นท่านกรรมวาจาออกมาถามนอกแล้วค่ะกลับเข้าไปในถ้ำกลางสงฆ์แล้วสวดขึ้นแล้วก็เรียกผู้ที่จะบวชเข้าไปถ้ำกลางสงฆ์ผู้บวชเข้าไปขออุปสัมปทาแล้วพระกรรมวาจาสวดยติจตุถกรรมสำเร็จกิจอุปสัมปทาในเวลาทำพิธีบวชเสร็จต้องดูเงาเหยียบชั้นฉายว่ามีกี่ชั้นเพราะตามบทบัญญัติให้กำหนดวันเวลาที่บวชไว้ค่ะสำหรับเวลาเมื่อพบเพื่อนพรหมจรรย์จะได้รู้พรรษาอายุแก่อ่อนกว่ากันอย่างไรในปัจจุบันค่ะใช้นาฬิกาไม่ได้ใช้วัดเงาแดดกันแล้วนะคะหลังจากเสร็จพิธีอุปสมบทแล้วนะคะพระกรรมวาจาองค์หนึ่งบอกอนุศาสตร์แก่พระภิกษุที่บวชใหม่ต่อจากนั้นค่ะผู้บวชถวายเครื่องสักการะแก่ท่านผู้บอกอนุศาสตร์ตลอดจนพระสงฆ์ที่นั่งหัตถบาททั่วกันแล้วก็ออกมารับของที่บรรดาญาติมิตรนำมาถวายต่อจากนั้นค่ะพระอุปัชฌาย์ยถาพระสงฆ์รับสัพพีอนุโมทนาพระที่บวชใหม่กรวดน้ำเป็นเสร็จพิธีอันนี้บอกไว้ละเอียดเลยเนาะนำมาเล่ากันนำมาเล่ามาฝากกันบอกไว้ละเอียดเลยนะบางคนไป งานบวชก็อาจจะไม่ได้เข้าถึงในพิธีขั้นตอนนี้หรือบางคนอาจจะไม่เคยไปก็เลยอาจจะไม่ทราบนะคะว่าพิธีเขาทำกันละเอียดยังไงบ้างนะคะที่กล่าวมานี้ค่ะก็เป็นการบวชนาคตามธรรมดาทั่วๆไปนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นนาคหลวงก็เป็นแบบอย่างอีกแบบหนึ่งนะคะบอกแขกค่ะตามความหมายทั่วไปนะคำว่าแขกเนี่ยคือหมายถึงผู้มาหาผู้มาแต่อื่นคนบ้านอื่นที่มาช่วยทำงานเช่นมีคนมาหาที่บ้านก็พูดกันว่ามีแขกมาหามีคำกล่าวมาแต่โบราณว่าเมื่อเหลือกำลังลากให้ออกปากบอกแขกช่วยแบกหามแขกในที่นี้ก็คือคนอื่นนั่นเองนะคะแขกที่มาช่วยทำการงานนี้ก็จะมีชื่อเรียกต่างกันอยู่3อย่างค่ะคือ1แขกขอแรงเป็นพวกที่มาช่วยเหลือด้วยความสมัครใจเช่นขอร้องให้มาช่วยมุงหลังคาเรือนเจ้าของเรือนเพียงแต่จัดหาอาหารเลี้ยงดูแขกเท่านั้นค่ะไม่ต้องมีของตอบแทนอะไรข้อ2ค่ะแขกลงแรงเป็นพวกที่แลกเปลี่ยนแรงงานกันเช่นบ้านหนึ่งมาทำงานให้อีกบ้านหนึ่งเมื่อถึงคราวบ้านแรกทำงานบ้านที่เคยวานเขามาช่วยก็ต้องไปช่วยตอบแทน3ค่ะแขกอาสาเป็นแขกพิเศษไม่เหมือนแขกดังกล่าวเป็นเรื่องเฉพาะสำหรับหนุ่มสาวที่ชอบพอกันตามธรรมดาค่ะหนุ่มที่ไปชอบสาวบ้านใดเมื่อทราบว่าสาวบ้านนั้นจะทำงานการที่ต้องใช้คนมากก็เป็นหัวหน้าชักชวนเพื่อนฝูงรุ่นราวคราวเดียวกันไปช่วยนี่เป็นสมัยก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้นี่จะอาสาขนาดนั้นเลยหรือเปล่านี่ยังไม่แน่ใจนะคะประเพณีบอกแขกนั้นค่ะบางถิ่นเรียกว่าออกปากทางนครศรีธรรมราชค่ะเมื่อต้องการใช้แรงงานเช่นไถนาปักดำปลูกข้าวเก็บเกี่ยวข้าวหรือว่างานอื่นๆที่ต้องใช้คนจำนวนมากนะคะก็ใช้ประเพณีออกปากคือออกปากบอกเพื่อนบ้านใกล้เคียงให้ไปช่วยกันส่วนผู้ที่ออกปากก็จะมาช่วยงานด้วยความเต็มใจและจะเรียกว่าไปกินวานเช่นเมื่อคนมาออกปากให้ไปทำนาทำสวนหรือปลูกเรือนก็เรียกว่าไปกินวานนาไปกินวานสวนไปกินวานยกเรือนที่เรียกว่าไปกินวานก็เพราะว่าในการช่วยงานตามที่มีคนออกปากหรือว่าขอแรงหรือวานเนี่ยซึ่งตรงกับทางภาคกลางที่พูดว่าไหว้วานนะคะหมายถึงขอร้องให้ช่วยเหลือนั่นเองค่ะการบอกแขกอีกอย่างหนึ่งซึ่งต่างกับที่กล่าวมาแล้วนะคะคือการบอกแขกในการเผาศพในสมัยโบราณนะคะบอกเพื่อให้โอกาสแก่คนที่เคยรู้จักกับผู้ตายโดยเป็นญาติหรือมิตรหรือแม้เป็นศัตรูค่ะซึ่งอาจจะมีเวรกรรมต่อกันมาแต่หนหลังได้ไปขอขมาศพเป็นการอโหสิกรรมในกรณีอย่างนี้ค่ะเจ้าภาพเพียงแต่บอกให้รู้ว่าจะเผาศพในวันนั้นๆไม่ควรเชิญการที่แขกจะไปหรือไม่ไปแล้วแต่แขกจะตัดสินใจถ้านึกว่ามีเวรกรรมกับผู้ตายก็ไปขมาที่ไม่รู้จักหรือไม่มีกรรมเวรต่อกันก็ไม่ไปลักษณะการบอกแขกในสมัยโบราณเนี่ยจึงต่างกันกับในสมัยปัจจุบันนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ